ใกล้เคียงวัสิบสามสามแยกภูทับเบิก
ให้ให้พี่ออกไปเรื่อยเอ๊ะเอ๊ะไม่ออก แล้วน้องลูกเขาได้หรอวะ
ล่างปิดไปก่อน
ช่วยกันมาช่วยกันยืนให้ชับนะยืนให้แข็งแรงยืนให้แข็งแรงมัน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 
สายรัดเตรียมเลย
น้องมุกเอาสายรัดมาหน่อยสายรัดอยู่ข้างใน
มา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 ช่วยกันเร็วพี่ โอเคนั่งแล้วใช่ไหม พี่ พี่ค่อยๆล้มตัวมาพี่ พี่ล้มตัวมาพี่
ตัวมาพี่เอาขาพี่ไป
อดทนหน่อยพี่ทนนิดเดียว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 ครับ นิดเดียวพี่นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว เจ็บหน่อยไม่เป็นไร ปล่อยเลยพี่ปล่อยให้เจ้าที่เขาทำครับ แต่ขาแกหลุดหมดแล้วเนาะ พี่ก็
โอ้สะโพก
สะโพกหนึ่งเข่งขัด
ยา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 
หนึ่งหนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
โอเคโอเค
เร็ว
เอาสายรัดก่อนต้าเลยเฟรม เอามาโพสให้ขา
โซน โซน
เปิดเปิด ขึ้นไปไหม
ไม่ถึงบางบานแบบ
ไป มาดูมา
จะไปคนก่อน ปิดถนนในขบวน